ครับมาเบิ่งครับตั๊กแตนกินหญ้าครับ เป็นว่าจิจักหน่อยนี่ ปานงัวฝูเป็นงัวเป็น พอกบ่ได้ครับพี่น้องต้องไปหาหญ้ามันบ่ทันนั่นกินเก่งซั่น แม่นบ่ ตอนน้อยๆนี่ก็ยังเริ่มกินแล้วนะครับพี่น้องเบิ่งหญ้าแว่งบ่เนี่ย ขนาดน้อยๆเด้พี่น้องเบิ่ง นะครับเห็นเห็นบ่ครับหญ้าแว่ง <laughs> เอาลงไปยานี่ครับแป๊บเดียวยานี่ โอ้ขนาดน้อยๆนี่ครับยังกินเก่งละ ใหญ่จังหน่อยนี่ไม่ซ้ำได้นี่ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง กินหญ้าเก่งครับพี่น้อง ใหญ่ไว้อยู่ดิตัวนี้ ครับออกมาแป๊บเดียว มันมีตัวใหญ่อยู่ดิครับเนี่ย ตัวนี้สงสัยออกก้อนหมูใหญ่กว่าหมู ไปใส่แล้ววะ ครับมันมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่นะ แต่เนาะ ครับ แตกละ แต่ว่าตัวใหญ่ตัวนึง หลีอยู่ไหนอยู่ ใหญ่กว่าหมูเลยตัวนั้น สงสัยออกก้อนหมูแต่มือแรก บ่เห็นเลยครับบ่เห็น มันออกว่ะ ออกได้อยู่ เดี๋ยวถ้าผมเห็นผมถ่ายเบิ่งครับมีตัวหนึ่งใหญ่กว่าหมู่เนาะ ครับครับ ครับนี่ฝากไว้เท่านี้แหละครับพี่น้อง อัปเดตครับอัปเดตให้เบิ่ง เพื่อคนคนบ่เคยเห็นครับคนเคยเห็นแล้วก็อย่าว่ากันเด้อ